แหมอากาศดีๆแบบนี้ก็ต้องรถสปอร์ตสิครับคุณผู้ชมครับ แต่เขาคือรถสปอร์ตสุดหรูจากค่ายดาวสามแฉกนั่นคือเจ้า
ใช่ครับ
Benz นะครับ Slk R หนึ่งเจ็ดสอง นะครับ คันนี้จะเป็น เอ เอ็ม จี Package มาจากโรงงานและที่สำคัญครับ เขาคือหลังคาแก้ว แน่นอนครับ ถ้าเป็นตัวหลังคาแก้วเนี่ยไม่ใช่ทุกคันว่าจะมีนะครับ
ใช่ครับ
ต้องเพิ่มเงิน คันนี้ออปชั่นเยอะแยะมากมาย รถเป็นปี สองพันสิบสาม จดทะเบียนในปี สองพันสิบสี่
ใช่ครับ
ประวัติดีมากครับ เลขทะเบียนสวยอันนี้ไม่ได้ให้ไปนะครับ เจ้าของเก่าเขาขอคืน
ใช่ครับเดี๋ยวมีเลขไมล์สลับให้
นะครับสวยมาก ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็คันนี้ได้เป็น เอ เอ็ม จี Package แท้จากโรงงานทั้งคันเลยพร้อมล้อด้วยที่เป็นล้อ เอ เอ็ม จี ขอบ สิบแปด มาเช่นกันครับ
ครับจัดให้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ลดเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับ
ครับ
สภาพดีสวยงามสุดๆครับ
ใช่แล้ว
เบาะแดงในตำนานอีก โอ้โห สวยมาก ถ้าอยากรู้ว่าออปชั่นเขามีอะไรบ้าง อันไหนไม่เหมือนชาวบ้านเขา คุณผู้ชมต้องดูรีวิวฉบับเต็มนะครับ ในช่องของพวกเรานะครับ ในนั้นจะบรรยายไว้หมด ดูครับ หลังคาเปิดประทุนทุกอย่างใช้งานได้หมดครับ วิ่งน้อยอีกต่างหาก
ใช่แล้ว
ดูครับ เป๊ะเป๊ะ
อ่า
อากาศโคตรดีอะขับรถเปิดประทุนช่วงนี้ได้ใจนะครับ
อากาศน่าขับเล่นมาก
อ่ะ เปิดครับ อ่ะ ดูครับ ภายนงภายในของเขาสวยงามให้เห็นเลยครับ ชัดเจนครับ นี่ครับ เบาะทุกอย่างสวยงามครับ พวงมาลัยทุกอย่างสวยงามครับ สภาพใหม่ครับ เลขไมล์ครับ
เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อยห้ากิโลเมตรครับ
การันตีไมล์แท้ไม่มีการกรอครับ ดูครับ ออปชั่นต่างๆ ใช้งานได้หมดนะครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะโอ้โห บรรทงบรรทายทุกอย่างสวยงามครับ clean clean ใสๆ นะครับ
นี่
อ่ะ ดู
เวลาเก็บประทุนลงมาก็จะมีพื้นที่ใส่สัมภาระด้านหลังประมาณนี้
ครับ
อยากรู้ว่าท้ายสวยแค่ไหนก็ลองในตัวเต็มของพวกเรา
นี่คือหลังคาแก้วของเขานะครับ ไม่ได้มีในทุกคันนะ
ใช่แล้ว
นะครับ นี่ให้ดู ท่อมีเสียงอุ่นๆ แต่ทำวาล์วปิดเปิดแล้วเรียบร้อย ท่านวันวันไหนท่านอยากจะซิ่ง ให้ได้ยินเสียงท่อ ท่านแค่กดเปิดสวิตช์เปิดวาล์ว
ใช่ครับ
นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากวิ่งเงียบๆ ก็กดปิดวาล์วไว้นะครับ ดูครับ สภาพวาวๆครับ นาฬิกาตรงกลางนี้ไม่ได้มีทุกคันนะครับ ออปชันนี้ คันนี้มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เบาะทุกอย่างสวยงาม แม้กระทั่ง scuff plate ของเขานะครับ ดูครับ ยังไม่ได้ลอกออกเลยนะครับ ยังเป็นพลาสติกอยู่เลยนะครับ ใสๆทั้งซ้ายและขวาครับ